ตอนนี้นะผมก็เปิดรับสมัครคนเข้าแคนนะครับ พอดีอยากได้คนในแคนเพิ่มนะครับผม แล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาใช้หมัดใหม่กับสมอเรือนะครับในการ พี วี พี นั่นเองนะครับผมก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
เอาแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมโยผมใช่ไหมวันนี้ผมก็ จะมาล่ามาล่าค่าหัวครับด้วยเซตใหม่นั่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับ เป็นสมองนะครับสมอเรือแล้วก็หมัดหมัดอะไรวะ
อย่า
เซียนเซียนเออสักอย่างหนึ่งนะครับผม เออ นี่เลยนะครับ เสื้อเสื้ออันนี้นะผมก็ซื้อได้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมเผื่อคนที่อยากซื้อนะ <laughs> โปรโมทก่อนนะเหี้ยไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ
เออแม่มอ่ะ
คนดูคือตอนแรกเราดูเราดูดมาใช่ปะ เอ้ยอยู่ไหนวะอันนี้ใช่ปะอะไรวะพุ่งไปปึ๊บอ่าแล้วนี้ก็ไปปึ๊บแล้วเราก็ดูดกลับมาแล้วก็ปาดแล้วก็แป๊บอ่าไม่ถึง
ไม่กูถอย กูจะตาย
มีคนมาไอ้ซันเอาปะซัน ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเอากูเอากูเอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กูต่ออยู่
มันแหลกมันแหลก
ใครแหลก
อ่าดูดโดนอย่างนี้
อย่างนี้กูต่อเลยอย่างนี้กูต่อ
เฮ้ยไม่อะไรกูเอ้ยเหี้ยพระไอ้สัตว์ ไอ้ซันอะไรกูที่ซัน
เฮ้ยอะไรอะไร อะไรแล้วอะไรแล้ว
ใจต่อใจต่อไอ้หัวโล
ปูดปูดปั๊บปั๊บแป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 ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
น ตา
อย่าเลื้อนที่ผายเลย
โลนอย่างนี้
แปลงร่าง สวิงสวิงโซยสโวยโซยเซงสวิงเซงโซย
ทำไมหัวโลน ไม่ถึงชั้น ไม่ถึงหัวโลนยังเลย
ตึกเลเซ
ตกแบบ เออกู
ไม่วน
กูไม่ตัดผมอ่ะ
แต่ทำไม หัวโลนเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยอกบาน
โลนเหมือนเดิมไม่โกง
วิ่งเอาไม่โดนเอาโดนโดน โหลมากมาก
ไป
สวยสวยอินนาบาร์บี้เวอร์เวอร์เวอร์ อ้าวเฮียกูโดนด้วยเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ตายเหรอ
ไม่โดนไม่ตายไม่ตายตายเฮียอะไร คอมโบไอ้สัตว์นี่เฮีย ขอบคุณมากที่ช่วยกูแต่ข้างหน้าไม่ต้องมึงใครเนี่ยมึงก็ตายด้วยไป เออเฮียตบไก่ดีจริงๆ ปาดแป๊บนี่ไอ้เหี้ยของเฮ้ย มึงอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ย ทำไมตายไม่รู้ยังไงแล้วเฮ้ยมันแปลงมันแปลงร่างไอ้เหี้ย สวย
สวยรอมันใกล้ตายแล้วเข้าไปเสือก
เวลา เหี้ยมันตัวมันแกล้งผู้เล่นใหม่ไอ้สัส เฮ้ยว่าไม่ใช่ แมป เฮ้ยมีคนมีคนไอ้ซันไอ้ซันมีมีมีคนอื่นด้วย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ว่า เซิร์ฟเวอร์เต็ม
เหรอ
เดี๋ยวกูเข้าเรื่อยๆ
อืมเข้ามาเรื่อยๆ โดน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 กูไอ้เหี้ย โดนหกพัน บอกเลยจุกจุก เออแต่อันใหม่มันก็ดีเหมือนกันด้วยมันโกงดีกูชอบ มึงเนี่ย
มันมันดูดเลือดโคตรแรงอ่ะ
อันนี้จริง เฮ้ยมันเจาะเคนด้วยดาบมัน ฮาคิระเบิดเลย หายตัวหายตัวหายตัว
แล้วกูเข้าเรื่อยๆไงประเด็น เข้าจอดจะได้
โป้ง มันอะไรมันอะ เฮ้ย skill ไม่โดน กูตีธรรมดาแม่งเลย เออกว่าจะตาย เฮ้ยมีคนว่ะ โคลอสเซียมว่ะ แฟบ
เฮ้ยเซิร์ฟมึงเต็มจริงนะเต็มแบบเต็ม
ดูลาแปลงร่างโอ้มันเผาเลือดโอ้ วันช็อตมันไม่ได้ เรียบร้อย ทำไมพี่เลือนจังเลยครับอ๋อนิดนึงครับนิดนึง เฮ้ยใครเนี่ย สี่จุดเก้าเอ็ม
ฮัลโหล
อะไรอะไร
ทำอะไรอยู่
ราคาหัวไงน้อง
ใช่
ฮะ
ราคาหัวอยู่
อ๋อ
อ่า
เออ กูกำลังทำใจอยู่
สิบเอ็มยัง
สิบเอ็มพ่อม แฟบ
เฮ้ยแต่ตอนนี้กูมาบินแบบมาครึ่งหนึ่งเลยห้าห้าเอ็มนะ ห้าจุดหนึ่งห้าจุด เดินทางมาครึ่งหนึ่งของสิบเอ็ม
โอ้ยชิบหาย โอ้ยเหี้ยมัน one shot มันมันเรียก combo เลื่อนอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรยังรอดอยู่
ที่มันรู้นะ
เรียบร้อยตายไอ้เหี้ยเรียบร้อย เสร็จกูเสร็จกู มันเผาเงือก
แต่มันมีคนอื่นเปิดด้วยเนี่ยเนี่ยคนที่สู้เลย
มึงไม่ต้องขึ้นมามึงไม่ต้องขึ้นมา ลงไปลงไป มึงก็ลงไปมึงก็ลงไปมึงขึ้นมาทำไมมึงขึ้นมาทำไม
ได้แล้วหนึ่ง
ตาย เฮ้ย เอ้ย มันมันหลบแบบดิจิตอลไอ้เหี้ย เฮ้ยกูจะตายแทนแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
เข้ามาเพิ่ม
เฮ้ยกูจับไม่โดน
ไม่รู้รถเต็ม
ไปหมอ
รถใครไม่รู้คนเต็ม
อ่า เฮ้ยไม่โดนเลย
อึดทำอึดทำอึดทำอึดอึดทำอึดทำอึดทำอึด
อ่า แฟบ ปึ๊บ อาด หนียังหมา ตายเฮียเรียบร้อยมีอีกปะ กูเองแหละ โอ้ผลระเบิด ฮะโดนโดน โดนเฉย เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
อึดอึดทำอึดทำอึดทำอึดอึดทำอึดทำอึดทำอึดอึดทำอึดทำอึดอึด
แป๊บ เรียบร้อยเหมือนจะเจอใครบางคน
ว้าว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 
โอ้ย นี่มันวัยรุ่น ลาบิกาบอม
ไม่รู้เปิดแล้วกลัวหมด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 
สปะเก็บหมด เรียบร้อย เฮ้ยเจอว่ะเจอว่ะ
ไปเร็วจังวะ
ไอ้จี้สั่งว่ารูปในโรบอกกันนะ
กูเองละกูเองละขอกูเองละ
เนี่ย
อืม ไอ้ซันไอ้ซันด้านหลังตรงตรงคอลอสเซียมเพื่อน
ทำไมอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเขาสู้กันอยู่เดี๋ยวกูค่อยลาดไอ้เหี้ย กูรอลาดไอ้สัตว์
ยา อ้าวไอ้เหี้ย
กูได้ไอ้เหี้ยกูลาดมัน
ทำต่อ
โอ้มีคนเอาบอดอยู่ ดูดสวิงสวิงสวิง เรียบร้อยอ่า กูได้เซิร์ฟละ แป๊บ กูเองแหละมึงเก่งเหรอเพื่อน
อยากโดนอยากโดนคุมกำเนิดปะ
มึงเก่งอะไรขนาดนั้นวะ
อยากโดนคุมกำเนิดปะ
ยังไม่อยากตอนนี้ตอนนี้ยังไม่อยากเฮ้ยแมมมอสไอ้เหี้ยมึงแปลงร่างเหี้ยมึงตายใช่ไอ้เหี้ยโง่
แน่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 
เรียบร้อยแตกสองสวยไม่สวยก็สวยอยู่ แปะ แฝงล่าง นะครับแต่แมมมอสโดนกู เฮียช้างก้านกล้วย
เซิร์ฟ
มีช้างก้านกล้วยเหรอ
พวกนักคนเสือเล่นพวกเผ่าสกายไม่ก็เผ่า
อะไรมันเนี่ยมันอะไรมันเนี่ยมันเล่นอะไรมัน
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ฟูมูล
เนี่ยของมึง
ฟูมูลโลกสอง
มึงทำอะไรได้วะสุกูมูลโลกสองเรียบร้อยช้างแตกเหลือมึงแล้วแบบ
กลัวไม่กลัว
มึงจะทำเผาโลกสอง
ทำได้หรือเปล่า
เออนั่นสิทำได้หรือเปล่า แฟบ
ลักบอย
ไม่มีคนมาสู้ด้วยเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มันปิดแล้วเนี่ย
เฮ้ย วันไม่ช้า
อ่า ไม่รู้ว่าต้องโดนต้องโดนบ้างละ เรียบร้อยอ๋อ เฮ้ยมามามีคนมามีคนมา
ค่ะ เออเอาไป
ไอ้เหี้ยกูแข็งเฉยไอ้สัตว์เอาดิเอาดิ เฮ้ยเหี้ยเกือบตาย
เอ๊ะเอ๊ะตอบก็ได้ก็ได้เอา
ขออนุญาตเลยนะ ดูดแดกเลือดกูไปเยอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ เอ้าเหี้ยตายเฉย
กูยังไม่ได้ตีเลยอ๋อมันหมายถึงว่ามึงเล่นบนท้องฟ้า
เออยังไม่ได้ตีเลย
ถ้าเป็นเหี้ย กดอะไรอ่ะ เอ้า
นี่ เหี้ยหาอยู่ อ่าเจอละ
กดอะไรวะ
กดหาไม่เหี้ย
เออเออ เล่นเฟด ไอเฟดเฟดอยู่ไหนนี่
เฮ้ยไอจีนมันเปิดไอจีนมันเปิดไอจีน
กูอยู่ safe zone ไหมอ่ะ
มึงออกมามึงออกมาไอสันนะ
ตายเหี้ย
สิบสามแชงซองควยแลน
ตายแล้วตัวตาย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 ตอนนี้ตายไอ้เหี้ยเจอกูไอ้สัส
ช่าง สายเหี้ย อ๋อมันมาอ๋อไอจีนสามหนึ่งฮะ
มึงมาสามเหรอเพื่อนเออเรียบร้อยไอ้เหี้ย
อีไอ
เฮ้ยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเด็กกระโปรงไอ้สัตว์ลุม